สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าวันที่เก้าตุลาคมครับมาเบิ่งงัวสาวท้องแรกครับ สูงร้อยสามสิบไปหาร้อยสามสิบห้ามือนี่เปิดถึกๆครับเอาราคาเบาๆครับสิบเก้าห้าร้อยไปเลยเอาส่งใกล้ๆเอาครับพี่น้องครับ สาวท้องแรกสิบเก้าห้าร้อยสมกับพอ เค เอฟ สี่เก้าครับพี่น้องครับ เค เอฟ สี่เก้าเด้อนี่ เอกสารครบครับใบหลอดครบครับนี่ งัวหัวหลุนครับเฮ็ดเขามาแล้วครับเพิ่นแต่งเขามาแล้วตัวนี้ แดงดีหนาดีครับ ประกันทองนะครับเด้อตรวจทองให้เรียบร้อย ตรวจทองให้เรียบร้อยคู่เพิ่นนั่นขายไปแล้วครับพี่น้องครับ ยังตัวเดียวครับสิบเก้าห้าร้อยเอ้าแบ่งปันกันไป ฟ้าวโทรเดี๋ยวสิฟ้าวได้ไปส่งครับมือนี้ครับ แดงๆราคาถึกๆสิบเก้าห้าร้อยงัวประกันทองอีกต่างหาก ผู้ใดเห็นคลิปนี้กะฝ่าวตัดสินใจครับพี่น้องครับ งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับตัวนี้ครับ เพิ่นขึ้นแต่น้อยเพิ่นก็เลยท้องแต่น้อยครับตัวนี้ เพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่ ลูกสองลูกสามอาจสิใหญ่ไปกว่านี้ครับเพราะว่าเป็นงัวน้ำใหญ่อยู่ครับ ออกออกมั่นสูงครับหูสั้นๆออกมั่นสูงอยู่ หนาดีครับแดงดีขนาดแดดบ่ทันออก นี่เบิ่งหน้าตาใกล้ๆนี่ ผูกสันๆเลยมันบ่อยู่ซื่อๆให้ทาย <laughs> ติงไปติงมาอยู่ อยากไปกินหญ้านี่เบิ่งครับจมูก สีดำบ่ฉีกบ่แหวง สนใจฝ่าวโทรเด้อพี่น้องเด้องัวจูงง่ายอยู่งัวจูงง่ายอยู่ เนื้อหนังดีขนาด สิบเก้าห้าร้อยเอ้าเพราะว่าได้ขายคู่เพิ่นออกแล้วครับพี่น้องครับ นี่เอาราคาย่อมเยา เอาราคาพี่น้องตัดสินใจง่าย สิบเก้าห้าร้อยได้งัวทองสาวทองแรกอีกต่างหากอุ้ยสุดยอดอีหลีปกติก็เปิดสองกัวครับตัวนี้ครับอันนี้ขายคู่เพิ่นออกแล้วครับ เฉลี่ยใส่กันเอาเอาสิบเก้าห้าร้อยเอาใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอพิกัดใกล้ๆครับ คู่เพิ่นเพิ่นมาปิดหน้าคอกเลยครับขึ้นไปแต่เช้าแล้ว นี่ ย่นแห้งครับต่างข้อย่นแห้งนาเลี้ยงครับนาเลี้ยง นี่ ถึงจะ เบิ่งคือจังหน่อยอยู่แต่ว่าเพิ่นกระท้องแล้วก็สีแดง แต่ว่าเพิ่นสีใหญ่อนาคตใหญ่ไปกว่านี้อยู่ครับเพราะว่า เพิ่นขึ้นแต่น้อยปีกว่าก็ขึ้นก็สมล่ะ <laughs> สูงร้อยสามสิบไปห้าร้อยสามหาแล้วหูดีเชื่องดีอยู่ อันนี้บ่าวตึ๋งผูกสันในซื้อเพิ่นเลยสิติงเนี่ย ผูกยากก็มีแต่อยากไปเขาคอกไปกินหญ้าครับเพราะว่าหญ้าเต็มห้างอยู่ตัดมาให้เพิ่นแล้ว หัวหูเด้อบ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซนเขาคอกก็ปล่อยเข้าได้เลย ปล่อยเข้าได้เลยเขาคอกโอ้ยนอกตั้งโจโก้ อ้าวใครเห็นคลิปนี้ครับบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวทองครับ ประกันทองเลยตัวทองเรียบร้อยจะเข้าสี่เดือนแล้วจะเข้าสี่เดือนแล้ว หนาดีแดงดีสดดีเอาราคานี่ได้งัวทองงัวสาวทองแรกพร้อม ฟ้าวตัดสินใจจับจองเป็นเจ้าของได้ครับบ่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าราคานี้ครับสิบเก้าห้าร้อยซ้ำนี่ ราคาสบายกระเป๋าครับพี่น้องครับ นี่ จักหน่อยก็ออกลูกออกเต้าจักหน่อยก็ท้องใหญ่ห่วย งัวมันหลักสองอยู่แล้วครับท้องใหญ่ไปกว่านี้ นี่ไปต่อได้สบายเลย ใครสนใจฝ่าวโทรเล็บงามอยู่เด้อเล็บงามอยู่ เล็บงามบั้นท้ายสวย เพศดำดี กกหางใหญ่ดี เฮ้ยเพศดำดีกกหางใหญ่ดี ผิดแต่ยืนบ่ดีปานใด ผูกสันแล้วก็ยัง เวียนไปเวียนมาอยู่ นี่ เขาเขาเจ้าแต่งให้อย่างสวยงามครับนี่ เขาแต่งให้อย่างสวยงามเลย บรรยากาศช่วงเช้าวันที่เก้าครับ ยับไปเนี่ย อยู่ดีๆยับไป อยู่ซื่อๆยืนดีๆ ให้เจ้าของใหม่เพิ่นเห็น ยืนงามๆนี่ ปูนยาวอัดลาดบ่ขี้ลายเด้องัวตัวนี้ครับ ปกติก็เปิดหลักสองครับ เปิดเท่าสามครับเมื่อวานเปิดเท่าสามอันได้ขายคู่เพิ่นไปแล้วครับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงครับเมื่อนี้เอาสิบเก้าห้าร้อย สิบเก้าห้าร้อยถึงว่าเป็นโอกาสดีของพี่ของน้องของคุณพ่อคุณแม่ สิบเก้าห้าร้อยได้งัวประกันทองแล้วก็สาวทองแรกแล้วก็แดงน้ำครับ อ้าว ฟ้าวจัดครับพี่น้องฟ้าวจัดสำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราช ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีไม่แห้ง สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆสวัสดี ครับผม